ในใจกลางป่าดึกดำบรรพ์ที่อุดมสมบูรณ์ มีหุบเขาเล็กๆ อันเงียบสงบที่ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่เลือกที่จะเดินอ้อมไป ที่นั่นคือบ้านของเร็กซ์ ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ที่มีร่างกายใหญ่โตและน่าเกรงขามที่สุดในแถบนั้น แต่ในขณะที่ไดโนเสาร์ตัวอื่นๆ มองเห็นเพียงเงาของนักล่าผู้น่ากลัว ความจริงของเร็กซ์กลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เขาคือยักษ์ใหญ่ใจดี ผู้รักการทำสวนเป็นชีวิตจิตใจ ทุกๆเช้า เร็กซ์จะตื่นขึ้นมาไม่ใช่เพื่อออกล่า แต่เพื่อดูแลสวนผลไม้และดอกไม้ของเขาอย่างเบามือ เขาจะใช้จมูกขนาดมหึมาดุนเถาวัลย์เบอร์รี่ให้เลื้อยไปตามแนวหิน และใช้หางอันทรงพลังปัดกวาดใบไม้แห้งออกจากแปลงดอกไม้สีสดใสอย่างนุ่มนวล เสียงคำรามที่ไดโนเสาร์ตัวอื่นได้ยินแล้ววิ่งหนี จริงๆ แล้วคือเสียงฮัมเพลงอย่างมีความสุขของเขา ขณะชื่นชมผลเมลอนหวานฉ่ำที่ปลูกเองกับมือ แต่ไม่มีใครเคยอยู่ใกล้พอที่จะรู้ความจริง ทุกตัวเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น นั่นคือขนาดร่างกายที่ใหญ่โตและทันที่แหลมคม ทำให้เร็กซ์ข้างใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางสวนสวรรค์ของเขาเสมอมา ในบรรดาไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ ที่อาศัยอยู่บริเวณชายป่า มีแองคิโลซอรัสหนุ่มน้อยตัวหนึ่ง ชื่อพิป เขาตัวเล็กแต่ใจกล้า และซุกซนเกินใคร พิปชอบอวดความเก่งกาจของตัวเอง ด้วยการเข้าไปป้วนเปี้ยนใกล้ๆหุบเขาของเร็กซ์ แล้ววิ่งกลับมาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังอย่างภาคภูมิใจ วันหนึ่ง พิปเห็นพุ่มเบอร์รี่สีม่วงฉ่ำของเร็กซ์ออกผลดกเต็มต้น ความคิดซุกซนก็ผุดขึ้นมาในหัว ดูสิ ข้าจะไปเด็ดเบอร์รี่จากสวนของเจ้าทีเร็กซ์ยักษ์นั่น เขาประกาศกร้าวกับเพื่อนๆ พิปรอจนเร็กซ์เดินเข้าไปดูแลสวนอีกฝั่งหนึ่ง แล้วเขาก็วิ่งอย่างรวดเร็วเข้าไปในสวน ใช้หลังที่เป็นเกราะแข็ง กระแทกพุ่มเบอร์รี่อย่างแรง จนผลเบอร์รี่สุกร่วงหล่นเกลื่อนพื้นดิน จากนั้นก็รีบวิ่งหนีออกมาพร้อมเสียงหัวเราะคิกคัก เมื่อเร็กซ์เดินกลับมาเห็นผลเบอร์รี่ที่เขาเฝ้ารอให้สุกงอมนอนช้ำอยู่บนพื้น เขาก็ได้แต่ถอนหายใจยาวๆ ดวงตาของเขาฉายแววเศร้าสร้อย แต่แทนที่จะโกรธเกรี้ยว เขากลับค่อยๆก้มลงเก็บผลเบอร์รี่ที่ยังดีอยู่ ใส่ตะกร้าสานใบใหญ่อย่างเงียบๆ โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำเล็กๆที่แสนเศร้านี้ อยู่ในสายตาของไดโนเสาร์บางตัวที่แอบมองอยู่ไกลๆ
หลายวันผ่านไป ฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนแปลง ท้องฟ้าที่เคยสดใส เริ่มถูกปกคลุมด้วยเมฆสีเทาดำทะมึน ลมเริ่มพัดแรงขึ้น จนยอดไม้สูงไหวเอ็นอย่างน่ากลัว เหล่าไดโนเสาร์ต่างรับรู้ได้ถึงสัญญาณของพายุใหญ่ที่กำลังจะมาถึง พวกมันเริ่มอพยพหาที่หลบภัยตามถ้ำและชะง่อนผาบนที่สูง พิบและเพื่อนๆของเขาก็เช่นกัน พวกเขากำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน บริเวณลานหินใกล้แม่น้ำ โดยไม่ทันสังเกตว่าท้องฟ้ามืดครึ้มลงรวดเร็วเพียงใด ทันใดนั้น สายฝนเม็ดใหญ่ก็เริ่มเทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา จากฝนพรำกลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนองในเวลาไม่นาน เสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งป่า ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว กระแสน้ำเปลี่ยนเป็นสีขุ่นและไหลเชี่ยวกรากอย่างน่ากลัว พิบที่กำลังวิ่งหาที่กำบัง พลัดตกลงไปในแอ่งน้ำที่ตอนนี้กลายเป็นกระแสน้ำมวลขนาดเล็ก เขาถูกพัดลอยออกไปเกาะอยู่บนโขดหินเล็กๆ ที่กลายเป็นเกาะกลางน้ำไปในทันที ความสนุกสนานเมื่อครู่หายไปหมดสิ้น เหลือเพียงความหวาดกลัวจับใจ ขณะมองดูผืนน้ำที่เพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ รอบตัว
เสียงร้องขอความช่วยเหลือของพิบดังแข่งกับเสียงพายุ แต่ไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยเขาได้ กระแสน้ำเชี่ยวกรากเกินกว่าที่ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ จะต้านทานไหว เพื่อนๆของเขาได้แต่ยืนมองอยู่บนฝั่งที่ปลอดภัย ด้วยความกระวนกระวายใจ ในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวัง ก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆดัง ตึบ ตึบ ก้าวฝ่าสายฝนมา ร่างมหึมาของเร็กซ์ปรากฏขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำ ในตอนแรกทุกตัวต่างตกใจกลัว แต่เร็กซ์ไม่ได้สนใจพวกมันเลย สายตาของเขามองตรงไปยังพิบที่กำลังตัวสั่นอยู่บนโขดหินกลางน้ำเชี่ยว โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เร็กซ์ก้าวลงไปในแม่น้ำที่เชี่ยวกราก ร่างกายที่ใหญ่โตของเขาต้านทานกระแสน้ำได้อย่างมั่นคง เขาค่อยๆเดินอย่างระมัดระวังไปยังโขดหินนั้น เมื่อไปถึง เขาไม่ได้อ้าปากกว้างน่ากลัว แต่กลับค่อยๆย่อตัวลงต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วใช้หัวของเขาเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโขดหินกับแผ่นหลังของเขา พร้อมกับส่งเสียงคำรามในลำคอเบาๆเป็นเชิงปลอบโยน พิบมองเข้าไปในดวงตาของเร็กซ์และเห็นเพียงความห่วงใย เขาจึงรวบรวมความกล้าปีนขึ้นไปบนหลังของเร็กซ์อย่างช้าๆ และเร็กซ์ก็พยุงร่างเล็กๆนั้นกลับสู่ฝั่งอย่างปลอดภัย
เมื่อถึงฝั่งอย่างปลอดภัย พิบก็รีบกระโดดลงจากหลังของเร็กซ์ เขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ด้วยความรู้สึกผิดและละอายใจ ก่อนจะเดินเข้าไปหาเร็กซ์ แล้วพูดด้วยเสียงสั่นๆว่าขขอบคุณนะ ข้าขอโทษสำหรับเรื่องเบอร์รี่ ไดโนเสาร์ตัวอื่นๆ ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดต่างพากันเดินออกมาจากที่ซ่อน พวกมันมองเร็กซ์ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่มีความหวาดกลัวอีกต่อไปแล้ว มีแต่ความชื่นชมและขอบคุณ เร็กซ์เพียงแค่พยักหน้ารับเบาๆ แล้วหันหลังเดินกลับไปยังสวนของเขาอย่างเงียบๆ วันรุ่งขึ้น หลังพายุสงบลง แสงแดดอ่อนๆ ส่องกระทบสวนของเร็กซ์ที่ดูยุ่งเหยิงเล็กน้อยจากพายุ แต่ที่น่าประหลาดใจคือ บริเวณหน้าทางเข้าสวน มีไดโนเสาร์หลายตัวยืนรออยู่ ในปากของพวกมันคาบเมล็ดพันธุ์และผลไม้ต่างๆ มาด้วย พิปเดินนำหน้าเพื่อนๆ พร้อมกับยื่นผลเบอร์รี่ป่าลูกสวยที่สุดให้เร็กซ์ พวกเราอยากจะช่วยท่านดูแลสวน เขาพูดอย่างจริงใจ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สวนของเร็กซ์ก็ไม่เคยเงียบเหงาอีกต่อไป มันกลายเป็นศูนย์กลางของมิตรภาพ ที่ซึ่งไดโนเสาร์ทุกขนาดได้เรียนรู้ร่วมกันว่า ความดีงามและความอ่อนโยนนั้น ยิ่งใหญ่กว่าขนาดร่างกาย หรือรูปลักษณ์ภายนอกเสมอ